จะไม่ได้รับค่ะ เงินสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยค่ะก็คือ 800 บาทถูกต้องไหมคะผู้บริโภคเนี่ยน่าจะต้องคำนวณถึงเรื่องความจำเป็นในการใช้มากขึ้น ถ้าล่าสุดเนี่ยค่ะก็คือจะไม่ได้รับค่ะ ที่ไม่ได้รับเนี่ยเนื่องจากว่า เงินสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยค่ะก็คือ 800 บาทถูกต้องไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาวิเคราะห์ว่าผู้บริโภคเนี่ยคิดว่าน่าจะต้อง คำนวณถึงเรื่องความจำเป็นในการใช้มากขึ้นค่ะฉะนั้นเนี่ยกาแฟก็อาจจะเป็นทางเลือกรองลงมาในการที่ลูกค้าเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะเราก็เลยคิดว่าอันนี้ก็คือขออนุญาตสละสิทธิ์ดีกว่า ตั้งแต่โครงการที่ 1 จนถึงโครงการที่4อะค่ะก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะอาจจะเนื่องจากว่าภาครัฐเนี่ยสนับสนุนเงินค่อนข้างจะมากนะคะเหมือนกับครอบคลุมในเรื่องของการใช้จ่ายในแต่ละวันของผู้บริโภคค่ะกาแฟก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในความจำเป็นรองลงมาแต่ก็อาจจะมีความจำเป็นสำหรับบางท่านที่เขาก็น่าจะทานกาแฟบ่อยๆหน่อยหรือว่าทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแต่พอ มาถึงในโครงการล่าสุดเนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเงินสนับสนุนอาจจะลดลงมาฉะนั้นเรื่องความจำเป็นในการที่ผู้บริโภคเขาจะตัดสินใจเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น
เลือกระหว่างการลดราคาสินค้า อุปโภคบริโภคลงกับการเอาโครงการคนละครึ่งเข้ามาช่วยเหลือประชาชนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไปได้
ค่ะ เป็นไปได้ข้อแรกดีกว่าเพราะว่าช่วยได้จริงๆถ้าอย่างคนละครึ่งบางคนได้แต่บางคนก็ไม่ได้อาจจะไม่เข้าข่ายหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าอย่างการปรับลดค่าครองชีพหรือการปรับลดเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคอะค่ะมันได้ทั่วประเทศกันจริงๆไม่ว่าจะอาชีพไหนหรือ การใช้ชีวิตแบบไหนก็ตามเนี้ยค่ะถ้าเอาความคิดเห็นส่วนตัวนะคะคิดว่าน่าจะ ภาครัฐน่าจะลองเปลี่ยน นโยบายดูใหม่ อาจจะไม่ใช่เป็นโครงการคนละครึ่งแล้วแต่ว่า คิดว่าน่าจะลองเปลี่ยนในเรื่องของการสนับสนุนสาธารณูปโภคอื่นๆให้กับประชาชนโดยทั่วไปด้วยจะดีกว่าเพราะว่าเท่าที่ทราบมานะคะว่าโครงการล่าสุดเนี่ยก็คือภาครัฐเนี่ย มีการกู้ยืมเงินมาเพื่อสนับสนุน กับโครงการนี้นะคะโดยที่ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือคนที่จะใช้คนละครึ่งนะคะแต่ว่า ประชาชนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือจะไม่ได้ร่วมโครงการนี้แต่กลายเป็นว่าพวกเราทั้งประเทศเนี่ยค่ะจะต้องมารับผิดชอบ กับหนี้สินอันนี้ที่เกิดขึ้นด้วยฉะนั้นเราเลยคิดว่าถ้าในเมื่อเราจะเป็นหนี้ร่วมกันแล้วอะค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้พวกเราได้ประโยชน์ในการที่จะเป็นหนี้ตรงนี้ด้วยกันเนี่ยมันน่าจะโอเคที่สุด
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ